สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับ วันนี้เราก็จะพาพี่ป๋องไป ตรวจสุขภาพเพื่อต่อสัญญาประจำปีนะครับ ของปีหกเจ็ดนะครับผม นี่ก็ สิบโมงกว่าแล้ว ต้องล้างพี่ป๋องไว้ วันนี้ก็ไม่มีเพื่อนเดินนะครับ ก็เลยต้อง เอาสิบล้อมาขึ้นนะครับผม ปกติจะเดินกับควานท็อปนะครับ แต่ควานท็อปเป็นเป็นลำดับของวันพรุ่งนี้นะครับผม ก็ทำให้ไม่มีเพื่อนเดิน ออมสินก็พรุ่งนี้นะครับ เอกสิทธิ์ก็ตกมันนะครับ ก็ไปเชือกเดียว ก็เลย ขึ้นรถดีกว่า แต่ถ้ารู้ว่าอากาศอย่างนี้ก็ไม่เอารถมาครับผม ตอนแรกคิดว่าแดดมันจะออก ไป ล้างช้าง นี่ก็มีลูกมาด้วยนะครับ ป่วยใช่ไหมลูก
น่าเบื่อ
<laughs> น่าเบื่อ
อุ่น
ลุงไป
อ่าถึงกับหมุนไปเลยนะครับพี่ป๋อง
เอา
อืม พี่ก็ ทำเคยครับ ไม่มีใครเก็บให้ก็ เป็นนี้ครับไปเป็นกองเป็นกองเป็นเป็นกอง เจ๊อุ่น น้องอุ่นทำไมไปเรียนอุ่น นี่นะครับกวาน้อย
เออ
อะไรเนี่ย
กวาน้อยจะไปอาบน้ำให้พี่ป๋องนะครับ
เอาเอา อะไรลูก เอาเด้อ
ไปยัง ไปไหน
เดี๋ยวไปล้างช้างก่อน เก็บเลย
อ่ะ ติดตามพ่อนะครับน้องอุ่น ควานอุ่น
จะเล่นตรงนี้เหรอ เล่นดินเหรอเอาเล่นไป
อ่าเราก็จะไปอาบน้ำอยู่ข้างหน้านะครับผม
เจ๊เจ๊เบอร์ตีหวัง
นี่ไปเลยนะครับ เราจะไปอาบน้ำอยู่ข้างหน้าแล้วก็ขึ้นรถไปนะครับพี่ป๋อง นี่ก็รถ รถจอดรออาบน้ำเสร็จก็ขึ้นไปเลย
บน บน
กินก่อนครับผม
ฮะ เลย
<laughs>
ว่าอะไรนะ ฮะ
ฮะ
ว่าอะไรนะ
มาขี่รถ
มาขี่รถ
อ่า นี่ก็กินน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
สอสายอมมมือสวาวได้นี่ สอหนึ่งปวด
อันนี้เจ้าของช้างเขามาได้ เจ้าของช้างตัวน้อยมากเขาเลยขี่เอง
อ๋อ อ๋อมาเซ็นเซ็นชื่อแล้ว
ครับ
ก็ต้องให้เจ้าของมาบอก
เจ้าของพี่
ใครก็ได้ไหมบอก
เห็นแต่บอกก็บอกว่าเจ้าของมา ไม่รู้ว่ายังไง เห็นก็บอกงี้ เห็นเมียเขาพูดนะ ผมถามเมียเขา เมียพูดเมีย
ใครพูดนะ
เมียลุง ก็ว่า เจ้าของช้างมา ให้เจ้าของช้างมาก่อนเขาออกไปประมาณนี้
อืม
อาบน้ำก็อาบน้ำ
โอ้ย
ดินก็เยอะนะครับผม พี่ปอง น่าจะช่วงกลางคืนที่กินอิ่ม กินอิ่มเล่นดินแล้วก็นอนนะครับ
เอาเลย ยุงเยอะบ่เตี้ยตัวนี้
หืม
ยุงเยอะบ่
เยอะพี่
เอา
เยอะมากด้วย
ช่วงช่วงค่ำมันเยอะเยอะตลอด
มันจะยกขาหลัง ฟองยกขาหลัง คิดว่าควานเอกจะลงนะยกขาเรานะครับ คิดว่าควานเอกจะลงนะ แต่ไม่ได้ลง ตัวเซียนครับ ตกมาก็เสียงดังอยู่
ฮะ
ตกมาก็อุ๊บเลย
ไหน เมื่อกี้นะ
<laughs> ถ้าตก
ตกล้อมีต้นไม้ ถ้ามีต้นไม้ใครกล้าเดินมาขนาดนั้น ลุก
โอ้ แบบแก้หูเลยนะครับ ก็จะอาบแบบพอแต่ไปถ่ายรูปนะครับ พอแต่ถ่ายรูปสวยๆ
อาบให้สวยๆเลยครับเผื่อมี ใครอยากถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวเขาว่าช้างไม่อาบน้ำอีกขอนะ พูด โอ้ย เฮ้ย เดิน
ถูถูถูก่อนครับพี่ปอง
เดินไปได้ไปเดินไป ถู ถูจะพูดดิ อย่า
จับรถมือจับรถครับ มือจับรถ
ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนหนูไปตรงนี้แหละ
เมีย เห็นรถมานึกว่าจะพาไปทางอื่นนะนึกว่าจะพาไปเห จับรถใหญ่เลย
ป้า ถูนี่เร็ว เดินไป ถู เหยียบสายเด้อ ถู
ถูถูถูอาบเลยใช่ครับ คนไม่อาบนะครับ
กลับแล้ว
แต่เมื่อวาน
กลับจากบ้านแล้ว
หญ้าสวยเนาะ โยนลงตรงนี้หน่อย
ใครวะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเห็น
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ผมเห็นก็ขนหญ้ามาจากทางนี้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยคนที่ไหน
ไม่รู้ไม่เคยเห็น
ไม่ใช่คนบ้านตะกลางหรอ
ไม่ไม่
เอา เอา
แล้วโซ่อะไรพี่
ฮะ
โซ่อะไร
โซ่ต้องเอาช้างมาทับผูกอีกตัวหนึ่งไว้นะ
อ๋อ ว่างานน้อยขึ้นไปเมื่อกี้ยังสวยเลย น่าจะบ้านสารา
ตัวไหน
งานน้อย ประมาณ งานมันประมาณอาทิตย์โคงแหละ
ใช่นั่นบอของไอ้
จะ
ไอ้ขวัญเงินเลนบอลูกไอ้เจ้ารักบอเฮ้ย
ไม่รู้ น่าจะใช่มั้ง
เอ๊ะ
โอ้ไปแล้วครับ หายากินแล้ว
เฮ้ย มา
เชิญครับ เป็นน้ำครับ เชิญครับ ขึ้นรถนะครับ ขับรถไม่มองทาง
จะดูช้างขึ้นรถหรือจะดูม้าขี่รถ เชื่อแต่เซขี่รถ
ขับรถไม่มองทางนะขับรถมองแต่ท่อเนอะ อ่ะ อากาศก็มันไม่มีแดดนะครับแต่มัน ร้อนร้อนอบอ้าวนิดนึง
ฟังมาสิ เบื่อลูก ฮะ
นี่
เอาของเล่นหนู
ฮะ
เข้าไปดู
ฮะ ขี่ช้างขึ้นรถบ่
ว่าจะ
ไปไหนจะไปไหน
ก็
อ๋องอน
<laughs> ส่ง เจ๊อุ่น ขึ้นรถเขาอยากขึ้นรถ อ่ะพี่ปองก็ดึง พวก เศษไม้เศษอะไรดึงกินนะครับผม เราก็รู้ว่าบำรุงเขาเอง
ทำอย่างนี้
อยู่กับหลักเขาก็ กินแต่หญ้า กินหญ้าไม่ใช่ว่ากินแต่หญ้ามีต้นกล้วยบ้าง อ้อยบ้างอะไรบ้างสลับไปเรื่อยๆนะครับผมแต่เขาก็อยากกิน พวกสมุนไพรพวกไม้ใบไม้พวกนี้ จำมั่ม
มา
นะเราก็จะขึ้นรถ
มา
แล้วนะครับ ก็ได้
มา
ฟักทอง ทอง เห็นเห็นแล้วมองเห็นแล้ว ก็เดินจึ๊บจับจึ๊บจับ แล้วก็จะดมดมดื้อหยิบปั๊บ อ่า เราจะขึ้นรถนะครับ
ไปเก็บ
อืม
เก็บไป ไปไปเลยเออ
อ่าขึ้นรถ หมุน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  หนึ่งสองอึ๊บ อึ๊บ เออที่ขึ้นประจำ เนาะเนาะ น้องอุ่น ตกใจนะครับผม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ
ย้อนย้อนย้อน เลิกละจังหวะอยู่มั้ง ติดตู้เลย ลุกเลย ลุกแล้ว เจอเลย บาท มันจำเลิกเซตบาท
อืม ใส่โซ่นะครับผม ใส่โซ่เฉยๆไม่ได้หมุนอะไรนะครับแต่ใส่ไว้เฉย
ปักกากบาทเลย เอ้ยไอ้กากบาท
สงสัย สงสัยอะไร <laughs>
โอ้ยเขาไม่ต้องหมุนหรอกใส่เลย
สงสัย ไม่ถึง
ทำไมมันจะไม่ถึงไอ้เจ้าออกเมื่อกี้เองยกให้มันตรงๆ
อืม
นักรบแบบแบบนี้เลยนักรบเลย กี่นาทีแล้ว
สิบสาม
ฮะ
สิบสาม อ่าคราวนี้เราก็ได้จะได้รอไป พบกันอีกที่ โรงพยาบาลครับข้างบนโรงพยาบาลที่ต่อสัญญา คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วเราก็พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ